สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ วันนี้มาเจอกันกับงานเสื้อทีมสวยๆเหมือนเดิมค่ะสำหรับใครอยากได้เสื้อทีมเท่ๆหล่อๆนะคะ แนะนำเลยค่ะทำเป็นเสื้อคอจีนหรือคอปกนะคะ เหมือนในคลิปนี้นะคะ จะเป็นงานเสื้อคอจีนค่ะ มีทั้งแบบแขนสั้นแล้วก็แขนยาวนะคะ เพิ่มเติมให้คือเรื่องของเนื้อผ้าค่ะ ที่ลูกค้าสามารถเลือกแล้วก็ดีไซน์ได้นะคะสำหรับผ้าวันนี้นะคะ เรียกว่าเป็นผ้ารังผึ้งอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าผ้ารังผึ้งเป็นยังไงค่ะ เปิดคลิปมาสวยๆเลยนะคะ กับงานสีเสื้อนะคะ ที่เป็นสีแดงสดมากค่ะ สีแดงด้านหลังนะคะ เป็น background ทั้งตัวเลย ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมค่ะ คือลายกราฟิกนะคะ ถ้ามองดีๆนะคะ เขาจะมีริ้วลายเส้นนะคะ ที่เป็น ลายสีขาวๆนะคะ ลายเส้นอยู่ด้วยที่ตัวนะคะ ก็คือจะเป็นเสื้อสีแดงสีพื้นนะคะ แล้วก็มีกราฟิกสีขาวนั่นเองค่ะ กราฟิกสีขาวนะคะ จะเป็น2 4เป็นภาพหกเหลี่ยมนะคะ ก็คือเหมือนรังผึ้งเลย แล้วก็ ความพิเศษสำหรับงานนี้นะคะ ก็คือว่าลูกค้าขอเนื้อผ้าเป็นผ้ารังผึ้งผ้ารังผึ้งเป็นยังไงดูในนี้เลยค่ะ ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ลูกค้าจะเห็นว่า เนื้อผ้านะคะเขาจะมี เหมือนมีหกเหลี่ยมอยู่ข้างใน ถ้าดูที่สีเหลืองก่อนนะคะ ที่สีเหลืองที่เป็นชื่อนะคะ จะมีหกเหลี่ยมอยู่ด้านในค่ะ นั่นแหละค่ะ คือผ้ารังผึ้งเขาจะมีมิติเนื้อผ้าจะไม่ได้เรียบสนิทนะคะ แต่เวลาเราสัมผัสค่ะ เราก็ยังความรู้สึกว่าเป็นผ้าเรียบๆอยู่ แต่ว่าความจริงแล้วนะคะ เนื้อผ้านะคะ จะมีตาข่ายเล็กๆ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 นะคะ เป็นตารางเป็นรังผึ้งอยู่นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับเนื้อผ้ากีฬานะคะ โดยปกติจะเป็นผ้าแบบอาจจะให้ดูใกล้ๆก่อนนะ เป็นแบบนี้ค่ะนี่ ผ้าแบบนี้นะคะ ส่องมาปุ๊บก็จะเห็นแค่ว่าผิวเรียบๆผิวเรียบๆตรงนี้ค่ะ คือผ้าแบบเรียบเป็นเนื้อผ้าเรียบ แต่ถ้าผ้ารังผึ้งค่ะ พอส่องมาปุ๊บจะเห็นว่าอ้อเนื้อผ้าเขามีความ ขรุขระมีความเป็นตะข่าย มีความเป็น เหมือนรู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 เป็นลายอยู่นะคะ อันนี้คือลายของเนื้อผ้านะคะ ไม่ใช่งานพิมพ์นะคะ ส่วนงานพิมพ์จริง ๆ คือลายนี้ค่ะนี่ ลายที่ลูกค้าในนี้นะคะ นี่ อันนี้คือลายพิมพ์นะคะ อันนี้ลายพิมพ์ของเรา แต่ถ้ารังผึ้งคือตรงนี้นะคะ ในตัว R จะมีตารางแบบนี้ค่ะ อันนี้คือผ้ารังผึ้งนั่นเองนะคะ นี่คือความแตกต่างของเนื้อผ้านั่นเองค่ะสำหรับใครอยากได้เนื้อผ้าแบบนี้นะคะ มาที่ร้านก่อนก็ได้ หรือนะคะทักแอดมินมาขอดูความละเอียดของเนื้อผ้า ซึ่งจริงๆแล้วค่ะอยู่ที่ลูกค้าชอบเลยว่าชอบเนื้อผ้าแบบไหนนะคะ เพราะว่าพอมาใส่แล้วค่ะ ก็จะมีความแตกต่างเล็กน้อยค่ะ มีความรู้สึกอยู่มีความแตกต่างนะคะ เวลาเราจับก็จะรู้สึกอยู่ ถ้าต้องการเนื้อผ้าที่ทรงตัวนะคะ อยู่ตัวทรงตัวก็แนะนำเป็นผ้ารังผึ้งผ้าเม็ดข้าวสารผ้าเม็ดข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยได้เลย แต่ถ้าชอบผ้าที่พลิ้วไหว เรียบๆใส่สบายนะคะ แล้วก็ ชอบความเรียบๆสบายๆเลยอะค่ะ ก็แนะนำเป็นผ้าธรรมดานะคะ ซึ่งลักษณะผ้าก็จะให้ความแตกต่างเล็กน้อยอยู่นะคะ ต่อมาดูด้านหน้าค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ เนื้อผ้าที่เห็นนะคะจะเป็นผ้ารังผึ้งทั้งตัวเลย สามารถพิมพ์ลวดลายได้เหมือนเดิมนะคะ สามารถพิมพ์ได้เหมือนเดิม อันนี้ก็พอมองเห็นอยู่นะคะ นี่ค่ะ เห็นนะคะ จะมีความ เนี่ยค่ะ เนื้อผ้าแบบนี้เรียกว่าผ้ารังผึ้งนั่นเองนะคะสำหรับทีมนี้ค่ะเขาเลือก2แบบ มีทั้งแบบแขนสั้นแล้วก็แบบแขนยาว ซึ่งงานของลูกค้านะคะ สวยทั้ง2แบบเลยค่ะ งานจริงนะคะ สวยทั้ง2แบบเลย ให้ดูใกล้ๆนะคะ ทั้งแขนสั้นแล้วก็แขนยาวคู่กัน แพทเทิร์นงานพิมพ์ งานคอนะคะ เหมือนกันหมดเลย ต่างกันที่แขนจริงๆสำหรับแขนยาวนะคะ เขาจะมีลายเส้นริ้วยาวลงมาถึงปลายแขน แล้วก็ตัดขอบแขนเป็นสีดำเล่นสีเดียวกับคอเสื้อเลยค่ะ อันนี้เท่มาก เท่ๆหล่อๆเลย ส่วนแขนสั้นนะคะก็ จะสุดที่ตรงตำแหน่งแขนสั้นตัดขอบสีดำเช่นกันนะคะนี่ก็คือความเหมือนและความแตกต่างของงานเสื้อแขนนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถสั่งโจทย์แล้วก็ดีไซน์ได้ค่ะสำหรับงานด้านหลังนะคะ ก็จะมีชื่อเจ้าของเสื้อนะคะ แล้วก็เบอร์นักกีฬาค่ะ ซึ่งจะใช้เป็นสีเหลืองนะคะ สีเหลืองนี้เด่นมาก เพราะฉะนั้นเห็นชัดแน่นอนค่ะ สีคุมโทนมาก แดงเล่นกับดำนะคะ แล้วก็แดงเล่นกับเหลืองเด่นๆไปเลยค่ะสำหรับทีมนี้นะคะ ขอบคุณลูกค้าจริงๆนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็งานแต่ละงานค่ะ เป็นงานพิเศษจริงๆ สั่งตัดเย็บพิเศษ รายละเอียดพิเศษ สีพิเศษ ข้อความงานสกรีนนะคะ ซึ่งจะมีทีมเดียวก็คือทีมของเรานั่นเองเลย ขอบคุณลูกค้าที่ให้โอกาสทางร้านนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ